คลิปนี้มีคำบรรยายไทยและอังกฤษ กดเลือกที่การตั้งค่ามุมคลิปได้เลยนะเตง ดีจ้ะตัวเอง เห็นสาวขับจักรยานสองคนด้านหลังไหม ไม่มีอะไรที่ผมแค่อยากจะบอกว่าเห็นไหมเดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากก่อนคือว่าหน้ากากที่นี่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ เก๋อย่างนี้ ปึ๊บ เห็นไหม อ๋อยากมากเลยสรุปขาด ไปเอาในบ้านไหมเดี๋ยวผมใส่หน้ากากที่สองแล้วผมจะบอกนะว่าไอ้นี้เป็นคลิปสุดท้าย ที่ผมจะถ่ายที่เมือง Burdur แห่งนี้แล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ไม่ถ่ายคลิปละแล้วมะรืนอะไรก็คืออีกวันสองวันนี้ผมต้องย้าย เมืองแล้วเนาะผมก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาสัมผัสถึงบรรยากาศที่ที่หนึ่งก็คือเป็นที่ออกกำลังกายใกล้บ้านมันก็เป็นสถานที่ออกกำลังกายแบบ ของผู้คนแถวเนี้ยแต่เอาจริงๆไม่แทบจะไม่มีคนมาออกกำลังกายเลยมันมีสนามบอลใช่ปะ แล้วก็มีสนามบาสใช่ไหมแต่ว่าด้านในนี้แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเข้าไปเลยเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะผมไม่รู้ตัว มาเดินเล่นมาอะไรกระโดดกระโดดไปมาโหเต็มเท้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแต่ตรงนี้ผมเดินไม่ได้เลยอันตรายมาก นี่เห็นไหมเหยียบนิดเดียว มาแล้วเห็นไหม มันเป็นคล้ายๆหนามหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเหยียบไปเหยียบมามันจมลึกเข้าไปอ่ะผมสัมผัสได้ถึงเนื้อตีนผมเลยอ่ะแต่เวลาผมวิ่งนะผมก็จะวิ่งตรงนี้ ล้อมรอบ แล้วก็ผมก็จะปูเสื่อโยคะของผมกลางนี่ Show me your feet here show look look เวลาวิ่งอ่ะเขาจะวิ่งวิ่งวิ่งผมจะวิ่งตรงนี้ใช่ไหมวิ่งล้อมรอบเพราะว่าตรงกลางนี้ไอ้หนามนี่จะไม่ค่อยมีแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็พอมีอยู่ แต่ถ้าผมวิ่งขอบๆอย่างเงี้ยไม่ได้เลยแล้วก็ตรงนี้แม้แต่หมายังไม่เดินนะหมามันจะเจ็บเท้าจักรยานเนี่ยเข้ามาแล้วคือโดนเหยียบเรียบร้อยเลย and football let's go ทีนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นก็จะมีเด็กมีอะไรมีหมาอะไรเยอะเพราะเวลาผมมาที่นี่ทีไรเนี่ยมันจะมีเด็กเด็กประมาณแก๊งพวกเนี้ยมาชวนผมไปเตะฟุตบอลแต่เรามาดูความน่ารักความเด็กกระโปกความ innocent ที่เด็กกระโปกมันเล่นกันอะไรอย่างงี้นะ วันนี้เราจะไปไหน <laughs> ผมก็บอกเอ้ยผมจะย้ายเมืองแล้วมาไหนดิอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ดูป่ะ กินได้นะเนี่ยจริงๆไอ้ลูกไอ้เนี่ย What is this? Bu ne?
İncir.
İncir. Nice. Lezzetli. Oh, you eat eat.
No, olmamış.
Olmamış.
Mevsimi değil.
โอเคโอเค ผมไม่รู้ไปว่าอะไร <laughs> อ่านว่าก็มึนงงแบบผมเลยนะ โอ้โห โอ้โห brother Abi brother no ใส่เสื้อเซเหมือนกันเลย โอ้ โกพัง โอ้ โคตุ สองคนนี้น่าจะเป็นพี่น้องกันนะ อันนี้กับอันนี้ เชียกเล็กสกินเนี่ยก็เป็นเชียกเล็กสกินเนี่ย ผมกวนเขาผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรเหมือนกัน โอ้ มีหมาไอหมาเนี่ยมันชอบไล่คนไปมั่วเลย Pas at.
Orada ben net hızlanamadım.
Pas at แปลว่าส่งมา Git แปลว่าลุย İyi çok güzel แปลว่าสวยมาก เยี่ยมมาก โอ้โห ยิงแบบเบาๆ
No good.
No, no good. Easy. Kolay, kolay. Okay, I will go now. Pas at. Pas at. ยิ้มยิ้มยิ้ม
Kardeş misiniz?
Kardeş misin?
Evet.
Who büyük, who küçük? Büyük?
Evet.
Küçük?
Evet.
Oh,
Yes.
how old is he? And he? 10 on?
Yes.
And?
8.
8. Poo, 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 poo. Pass at, shoot. Poo. ไอคนชวนมาแล้วมันก็มีหลายคนที่คาดหวังว่าอยากจะดูคลิปคอนเทนต์แบบแนวพาเที่ยวพานู้นพานี้ แต่ผมว่าการที่เราทำผมถ่ายคอนเทนต์มาดูความน่ารักของเด็กๆ ความเป็นบ้านๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะ เห็นไหม เอออันนี้คือคนชวน อันนี้คือคนชวนมา คนนี้คือคุยอังกฤษได้ Girlfriend, your girlfriend?
Nope.
นะ
Nope.
Oh no. <laughs> เออ ความน่ารัก Picture.
Thank you, man.
Tamam, çok komik.
ยก
I show them your YouTube channel.
เออ
They don't believe you. I meet you.
Oh, okay, really?
They say, why this guy in the Turkey?
In Burdur, in small city.
They gonna fuck up the Thailand.
Oh, <laughs> because Burdur is small city.
Yes.
They're surprised, right?
Yes.
The oh, whoa,
How's so much?
your home, your home. This guy home, right?
Yes.
Oh, that's why he hit the ball.
Tamam, senin evin mi diyor.
เพราะอะไรเขาเตะฟุตบอลอย่าง นั้น
Tamam, yüzünü sığsın yüzü
Where is your teeth go?
Kim? My name is Önder.
Can you ask him?
Dişleri nerede diyor. They blown out.
Where? Huh?
They blown out.
Oh.
Say.
Önde ünlü oluyor.
Oh.
Önder'in ünlü olmak.
Okay, let's go. Football. Football. Oh, นี่คน <laughs> Okay, keep the ball. Come on. Make a team. You're gonna make a team now. Huh? All of you there. I'm alone. Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, altı, bir, altı. Let's go. แต่ผมจะแกล้งเด็ก1ต่อ7 One goal, five push-ups. Okay. Okay.
Bak gelsene o kadar büyük
<laughs> Oh, out, out, out.
Lan vur.
ไอ้ฉลาดด้วยมันปล่อยให้อีกคนนึงไปอยู่ด้านหน้า มาถอดหน้ากากก่อน จริงๆวันนี้ผมมีเตะบอลอยู่นะอีก1ชั่วโมงหลังจากเนี้ยเตะกับผู้ใหญ่แต่ไม่ได้จับกล้อง เขาจัดสนามบอลเพื่ออำลาผม Wow! Five. Beş. Beş push-ups.
Ben çek.
Okay. Beş. Beş. ไอ้คนที่เพิ่งมาโดนวิดพื้นแล้วเพิ่งมาอีกไม่ได้เล่นเลยเขาใช่ไหมโคทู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  โอ้
At bana kafayı vurayım. Lan Eren ne yapıyor? Top sana gelmeyecek diyor Ömer'e.
Oğlum gel abi.
Çevirmeyi başardı.
Foul. Üzgünüm. Okay. Woo! Wow! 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 ผมเตะอ่ะโดนต้นไม้ยิงไม่เข้าอีก เต้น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 
Sami, Sami, Sami. Run, run, run.
เดี๋ยวผมจะทำท่าจับมือถือเพื่อแปลนะ แล้วเวลาพวกเขามาผมจะกระชากแล้วก็ยิง Google Google Come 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 Google If come here No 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 ยิงไม่เข้าอุตส่าห์หลอกได้ เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งจะพวกเขามาไหมโอเคโอเค โอเค โอเค Google Google ไม่เชื่อแล้วมีการบังบอลแล้วบังบอลแล้ว
Uzaklaştı.
โอ้ God.
İkinci hamle.
Wow! 5 5
He, maça daha varmış.
5
Ben yaptım ne?
Kolay kolay. ผมกระชากเลยเห็นช่องว่างคือเตะบอลแล้วกระชากแล้วยิงเลยอย่างนั้นไม่ไหวจับกล้องมือนึงหนาวก็หนาวเล่นแบบจริงจังนิดหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนขาใช่ไหม Tavuk tavuk เดี๋ยวผมขออีกลูกหนึ่งนะ ผมจะปิดกล้องนะ โมโหแล้วโมโหแล้ว Tavuk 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 ไก่ไก่ไก่ เออว่ะไม่ว่าชาติไหนๆอ่ะเขาจะใช้คำว่า chicken chicken รัสเซียเขาก็เทียบกับคนที่กากคือไก่เออทำไมไก่มันต้องกากวะ ผมจะเลี้ยงซ้ายตัดขวาแล้วก็ชากมุมที่ว่าง
Wow. <laughs>
โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เตะเข้า เตะเข้ามาตัวเองเอง ผมยังไม่ได้วิดพื้นนะเพราะเขาไม่รู้ตัว Last ball.
Last ball.
O sahneye gerçekten.
Yeah!
Hey bro.
Yeah.
Say chicken in Thailand language.
ไก่
Gay.
ไก่
It's mean gay.
No, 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 gay. ไก่
Okay.
Ede sana tavuk.
Bu yok, bu yok tavuk. Bu yok. Bu yok tavuk. ผมชอบมากผมคนนี้นะ ผมจะไว้เหมือนคนนี้ Can you tie your hair?
Oh, Melih Kalkan.
โอ้โห Yes, yes, cool. Wait, wait, wait. โอ้โห ดูผมดิ โอ้โห ว้าวผมจะหมุนสักจนกว่าเขาจะบ่นว้าวผมมึน Tavuk, tavuk. Okay, we will go back now. I have football match at 6. Before I leave Burdur, I'll text you.
Okay. Can you say my class hello?
Okay, sure.
Say hello, Yasin.
Hey, 90, Merhaba. Bu, tavuk, tavuk, chicken, chicken,
I'm not chicken, you know.
chicken, <laughs> tavuk. This is tavuk too.
Okay,
Okay, I'll see you guys later, okay?
Okay.
If I have time tomorrow or the day after tomorrow, inshallah.
Can we hug?
Sure, come. Oh, <laughs> good, bro. I will see you Thailand, okay? I'll wait. You come travel my home. WhatsApp.
Maybe.
Okay. Bye. It's cold today.
Goodbye.
Tavuk. Tavuk. Bye bye. Yeah, okay. <laughs> มันเป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะ ที่เพื่อนๆได้รับบรรยากาศว่าคนที่นี้ เด็กที่นี้เขาใช้ชีวิตอะไรกันยังไง จริงๆผมจะไปเมือง Antalya ได้ไงครับ Antalya เนี่ยเพื่อนๆจะได้คอนเทนต์อีกหลายอย่างเลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่คอนเทนต์แบบกับคนชนบทบ้านๆอย่างนี้อยู่แล้วไง See Evet Evet โอเคเดี๋ยวคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่นะ ผมหวังว่าไอ้คลิปไม่กี่นาทีตรงนี้อย่างน้อยก็ได้บรรยากาศที่เพื่อนๆได้สัมผัสเด็กที่นี้เป็นยังไงเห็นไหมเราได้เรียนรู้ tavuk แปลว่าไก่ เจอกันใหม่ครับ bye bye <laughs> เดี๋ยวผมจะไปหาสฟิสนะ เป็นฉากสุดท้ายสฟิสดูสฟิสผมให้ของกินเขาเยอะมากเลยซาฟิรซาฟิร no ซาฟิส
No surprise. Safir.
ซาฟิร โอ้ดูซาฟิร there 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 that way. โอเค ไปอีกประตูหนึ่งที่บ้านของพวกเราเข้าประตูทางนี้ นี่สเฟตรู้ตัว โอเค โอเค ซาฟิรเนี่ย เป็นหมา vegetarian เหมือนกันนะเขาชอบกินในพวกผักอย่างนี้ ซาฟิร แม่หมา vegetarian กินผัก โอ้โหโกกกาบโกกกาบโอ้ย โอ้โหดูฟังเสียงดิ นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายจริงๆอ่ะเพื่อนๆที่เมืองแห่งนี้อ่ะพรุ่งนี้จริงๆเขาจะเลี้ยงส่งผมกินมื้อค่ำแต่ผมกะว่าจะปิดกล้องกะว่าจะใช้เวลากับพวกเขาจริงๆคลิปสุดท้ายวันนี้มันเงียบๆเหงาๆนะแล้วบรรยากาศตอนนี้ today so good right so good โชค so good ที่ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วครับเอาตรงๆนะอากาศก็แบบฟ้าก็เริ่มแบบมืดๆดูดิเป็นวันที่แบบ บรรยากาศบ้านๆแบบเงียบๆบอกไม่ถูกเลยนะโอเคขอจบเพียงแค่นี้จริงๆแล้ว This video last last video at Burdur. You understand me? Mirum?
This is last video
In
in this.
Burdur. You understand? Oh. ลาด้วยสฟิส bye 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 ไปละเจอกัน